ยามรุ่งสาง แสงแดดสีทองอ่อนเพิ่งแตะยอดไม้ เสียงนกป่าร้องประสานกันในยามเช้า วัดเล็กๆกลางหุบเขาอันเงียบสงบ มีหมอกบางลอยอ้อยอิงรอบกุฏิไม้หลังเก่า กลิ่นธูปจากศาลากลางวัดลอยอบอวลจางๆ สามเณรน้อยอายุราว10 กว่าขวบ นุ่งห่มจีวรเก่าแต่ดูสะอาด นั่งพนมมืออยู่หน้ากุฏิของหลวงพ่ออิ่ม ดวงตาเล็กคู่นั้นเต็มไปด้วยความกังวล เสียงระฆังดังแผ่วจากศาลาแสดงธรรม เหมือนปลุกสติทุกชีวิตให้ตื่นรับวันใหม่ แต่ในใจของเณรน้อยกลับไม่สงบเลยแม้แต่น้อย สามเณรน้อยเดินเข้ามาก้มกราบหลวงพ่ออิ่มด้วยความเคารพ ก่อนที่จะพูดออกมาเสียงแผ่วเบาว่า หลวงพ่อครับ กระผมฝันอีกแล้วครับ ฝันเหมือนเดิมเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา หลวงพ่ออิ่มมองลึกเข้าไปในแววตาของเณรน้อย ที่มีร่องรอยของความเป็นกังวล แล้วท่านก็เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบแต่หนักแน่นว่า ฝันถึงอะไรอีกล่ะเณร เล่าให้หลวงพ่อฟังสิ คือในความฝันกระผมเห็นหมู่บ้านกลางป่า ผู้คนมากมายหนีตาย วิ่งกันอลหม่าน เสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงเด็กกรีดร้อง ผีมีผีเดินวนเวียนเต็มไปหมด มีเสือตัวโตโผล่ออกมาจากความมืด มันฆ่าคนแล้วลากศพหายเข้าไปในราวป่า คนตายนอนเกลื่อนกลาดเต็มพื้นเลยขอรับ เลือดแดงฉานเต็มไปหมด เณรน้อยพูดไปมือสั่นไป ริมฝีปากซีด เหงื่อผุดขึ้นตามหน้าผาก หลวงพ่ออิ่มพยักหน้าอย่างครุ่นคิด ฝันเดิมๆซ้ำๆอีกแล้วอย่างนั้นหรือ คืนที่5แล้วครับหลวงพ่อกระผมไม่กล้าหลับเลย เพราะพอฝันเห็นทีไรหัวใจกระผมมันเจ็บ เหมือนมันจะเต้นหลุดออกมา เณรกลัว กลัวว่ามันจะไม่ใช่แค่ฝัน หลวงพ่ออิ่มถอนหายใจออกมานิดหนึ่ง เณร สิ่งที่เณรฝันมาแต่ไหนแต่ไร มักเกิดขึ้นจริงเสมอ ตั้งแต่เรื่องน้ำท่วม เรื่องงูบุกวัด เรื่องแผ่นดินไหว เรื่องยายชมล้มลงริมคลอง เณรฝันไว้หมดเลยใช่ไหมล่ะ ขอรับ กระผมจำได้ทุกเรื่อง หลวงพ่ออิ่มหลับตาแน่น สูดลมหายใจเข้าลึก เช่นนั้นมันอาจจะไม่ใช่ความฝันแล้วล่ะ มันคือญาณรู้ล่วงหน้า เณรมีตาทิพย์ในห้วงมิติ เณรน้อยนั่งฟังเงียบๆค้อมศีรษะลงต่ำ หลวงพ่ออิ่มก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่วว่า เราจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้ว ถ้ามีหมู่บ้านเช่นนี้จริง พวกเขาอาจตกอยู่ในภัยเงามืดที่เรามองไม่เห็น และหลวงพ่อจะออกธุดงค์อย่างนั้นหรือขอรับ หลวงพ่ออิ่มลุกขึ้นมาช้าๆห่มจีวรให้เรียบร้อย ก่อนที่ท่านจะกล่าวตอบออกมาว่า ใช่แล้วล่ะเณร เราจะออกธุดงค์เข้าป่าลึก แสวงหาคำตอบจากนิมิตของเณร เพื่อช่วยผู้คนจากชะตาอันมืดมน เณรเตรียมของให้พร้อมนะ พรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางกัน สามเณรน้อยพยักหน้าเบาๆ แล้วกล่าวออกมาอย่างแน่แน่วว่า ขอรับหลวงพ่อกระผมจะไปด้วย เณรอยากช่วยพวกเขาให้พ้นจากทุกข์ ลมเย็นยามเช้า พัดใบไม้ปลิวไหวเบาๆ แสงอาทิตย์ลอดช่องไม้ลงมา ต้องใบหน้าเณรน้อย ผู้มีญาณลึกล้ำ เงาของหลวงพ่ออิ่มและสามเณรน้อย ทอดยาวอยู่บนพื้นลานวัด ราวกับเป็นมิติแห่งภารกิจใหญ่ที่กำลังเริ่มขึ้นณป่าอันลี้ลับ และหมู่บ้านที่เณรฝันเห็น แสงตะวันยามสายเริ่มสาดผ่านยอดไม้ กลิ่นเปียกชื้นของดินป่าและเสียงแมลงไพรที่ร้องดังระงมทำให้รู้สึกถึงชีวิตที่หลบเร้นอยู่ในเงามืด ป่าที่สองพระลูกศิษย์กำลังย่างกายเข้าไปนั้น ไม่ใช่เพียงป่าแห่งต้นไม้ แต่เป็นป่าแห่งความลี้ลับ หลวงพ่ออิ่มเดินนำหน้า ถือไม้เท้าไม้ไผ่เคาะพื้นเป็นจังหวะตุกก้าว ส่วนเณรน้อยสะพายย่ามใบเล็กเดินตามหลัง ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่แววตายังมุ่งมั่นแม้จะมีอาการเหนื่อยหอบ หลวงพ่อครับ เราจะเดินเข้าไปลึกอีกแค่ไหนล่ะครับ หลวงพ่ออิ่มหยุดเดิน แล้วหันมามองเณรน้อย ก่อนที่จะตอบออกมาน้ำเสียงเรียบว่า ตราบเท่าที่ยังไม่พบหมู่บ้านในฝันของเณร เราจะเดินกันต่อ แต่กระผมไม่เคยเห็นที่ตรงนี้เลยนะครับ ทั้งๆที่ในฝันเห็นชัดเจนทุกครั้ง แต่พอมาเดินจริงกลับไม่รู้ทิศทางเลย หลวงพ่ออิ่มยิ้มออกมาน้อยๆ มันไม่แปลกหรอกเณร ความฝันกับความจริง แม้จะเชื่อมถึงกันด้วยญาณแต่มันก็ย่อมแตกต่างกันอยู่แล้ว ต้องใช้จิตสัมผัสไม่ใช่แค่ตา จิตสัมผัสอย่างนั้นหรือ เณรน้อยพึมพำขึ้นมาเบาๆ ก่อนที่จะหลับตาเพื่อรวบรวมสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว พลันจู่ๆแรงลมวูบหนึ่งพัดมาทางตะวันตก ใบไม้ปลิวหมุนขึ้นฟ้า แล้วเหมือนมีเสียงกระซิบมาเบาๆแว่วตามสายลม เสียงอันแหบพร่าฟังแล้วคล้ายกับหญิงชรา ช่วยพวกเรา ช่วยพวกเราด้วย สามเณรน้อยถึงกับสะดุ้งลืมตาขึ้นมาจากสมาธิ แล้วหันไปพูดกับหลวงพ่อด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นว่า หลวงพ่อ เณรได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือขอรับ มาจากทางโน้น เณรน้อยพูดพร้อมกับชี้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หลวงพ่ออิ่มมองตามก่อนที่ท่านจะหลับตาแล้วชักประคำขึ้นมากำไว้แน่น เสียงดวงวิญญาณมันยังไม่ไปเกิดสินะ พูดจบท่านก็ออกเดิน พระสองรูปเร่งฝีเท้าเข้าไปยังทิศทางที่เณรสัมผัสได้ พื้นดินเริ่มกลายเปลี่ยนเป็นร่องลึกเต็มไปด้วยรากไม้ผ่านการยุ่งเหยิง เสียงป่ารอบข้างเงียบกริบอย่างผิดปกติ แม้แต่เสียงนกยังขาดหาย เมื่อเดินลึกเข้าไปอีกหน่อย สายตาก็มองเห็นเถาวัลย์เก่าแก่ร้อยรัดต้นไม้ใหญ่ไว้แน่น ข้างล่างมีซากศาลเพียงตาไม้ผุๆตั้งอยู่กลางโพรงดิน มีขี้ธูปแห้งกองอยู่ แต่ไม่มีร่องรอยของผู้คน ที่นี่กระผมเคยเห็นในฝันขอรับ เณรจำศาลนี้ได้ หลวงพ่ออิ่มยืนนิ่งหลับตาเหมือนรับรู้พลังงานบางอย่าง ใช่แล้ว ที่นี่คือประตูสู่อีกโลกหนึ่ง โลกของผีตายโหงผู้ยังผูกพันกับสถานที่ ขณะพูดเสียงลมเย็นยะเยือกก็พัดผ่านมาวูบหนึ่ง จนใบไม้ใต้เท้าปลิวไหวกระจาย หลวงพ่ออิ่มหันมาสบตากับสามเณรน้อยช้าๆ ก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบว่า จากตรงนี้ไปเณรต้องเตรียมใจให้หนักแน่นกว่าที่เคย เพราะเรากำลังเข้าไปในพื้นที่ที่ความตายยังไม่ยอมปล่อยมือจากโลก สามเณรน้อยกลืนน้ำลายฝืดคอ แต่ก็เก็บกลั้นความกลัวเอาไว้ ก่อนที่จะพยักหน้าช้าๆแล้วก้าวตามหลวงพ่อไปเข้าสู่ป่าด้านใน ซึ่งมีม่านหมอกและความเงียบงันปิดบังสิ่งลี้ลับที่รอพวกเขาอยู่ แสงแดดยามบ่ายเล็ดลอดผ่านพุ่มไม้หนาทึบในป่าลึก กลายเป็นเส้นแสงสีทองสลัวตกกระทบละอองฝุ่นกลางอากาศ ป่าบริเวณนี้เริ่มเปลี่ยนไป ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง แม้แต่เสียงลมก็หยุดพัด เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของหลวงพ่ออิ่มและสามเณรน้อยที่ก้าวเดินอย่างระมัดระวัง หมอกสีขาวขุ่นเริ่มลอยเอื่อยลงมาตามพื้นดิน กลิ่นธูปเก่าปะทะกลิ่นเชื้อราอบอวนอยู่ในอากาศราวกับมีใครจุดธูปบูชาเมื่อครู่แต่ไม่เห็นผู้คน สามเณรน้อยกวาดตามองไปรอบๆก่อนที่จะพูดออกมาว่า หลวงพ่อครับ กลิ่นธูปกลิ่นเหมือนที่เณรฝันเลยขอรับ แต่ทำไมไม่มีใครอยู่เลย หลวงพ่ออิ่มหยุดยืนใต้ต้นโพใหญ่ มองไปข้างหน้าด้วยแววตาที่นิ่งสงบ เรามาถึงแล้วอย่างนั้นหรือ หมู่บ้านกลางป่าที่เณรฝันเห็น ใช่แล้วล่ะครับหลวงพ่อ มันเหมือนในความฝันทุกประการเลยขอรับ บ้านไม้หลังเล็กๆ ต้นไทรตรงนั้นศาลพระภูมิที่หน้าบ้านกระผมจำได้แม่นเลยครับ บ้านไม้หลังคามุงจากหลายหลังตั้งอยู่เรียงราย บางหลังมีร่องรอยของไฟไหม้ บางหลังประตูเปิดทิ้งไว้เหมือนไม่มีใครกล้าปิด ทุกบ้านมีพวงมาลัยคล้องอยู่หน้าศาลพระภูมิ และมีรอยธูปไหม้ไม่อยู่จริงอย่างที่เณรว่า มีเศษเสื้อผ้าของเด็กตกอยู่ริมรั้วไม้ไผ่ ผืนผ้าขาดวิ่น มีคราบคล้ายเลือดติดอยู่จางๆ แต่ไม่มีศพ ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีแม้เสียงหมาเห่า แล้วสามเณรน้อยหันมาถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ว่า หลวงพ่อ ผู้คนหายไปไหนกันหมดหรือครับ หรือว่าถูกผีเอาไปจริงๆ หลวงพ่ออิ่มมีสีหน้าเคร่งเครียด ท่านเดินไปแตะศาลพระภูมิหน้าบ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่จะพึมพำขึ้นมาเบาๆ ว่า ที่นี่มีคนอยู่แน่ แต่บางอย่างพรางสายตาเราเอาไว้ เณรสัมผัสดีๆ ใช้ใจมองไม่ใช่ใช้ตา สามเณรน้อยเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็หลับตานิ่ง ปากก็สวดมนต์เบาๆ แล้วเณรน้อยก็ต้องเบิกตากว้าง แล้วพูดออกมาอย่างระล่ำระลักว่า กระผมเห็นแล้วขอรับ มีคนยืนอยู่ในบ้าน แต่พอเปิดตาก็ไม่มีใคร แต่เณรเห็นเขาร้องไห้ เหมือนจะพูดอะไร แต่ไม่มีเสียงออกมา อาจจะเป็นดวงจิตที่ยังไม่ไปเกิด หรือบางทีถูกบางสิ่งบางอย่างกักเอาไว้ ทันใดนั้น ลมแรงพัดมาวูบหนึ่ง เสียงกระดานไม้ของบ้านหลังหนึ่งดังขึ้นเอียดอาด ราวกับมีคนเดินอยู่ข้างบนนั้น มีเงาวูบดำผ่านหน้าต่าง สามเณรน้อยถึงกับสะดุ้ง หลวงพ่อ มีคนอยู่ในบ้านหลังนั้นขอรับ เราเข้าไปดูกันเถอะ หลวงพ่ออิ่มยกมือห้ามไม่ให้วิ่งเข้าไป ใจเย็นๆ ก่อนนะเณร สิ่งที่เณรเห็นอาจไม่ใช่คน เดี๋ยวเณรกับหลวงพ่อช่วยกันสวดเปิดทาง ให้สิ่งที่ดีได้แสดงตัว และสิ่งที่ร้ายได้ถูกเปิดเผย ว่าแล้วหลวงพ่ออิ่มก็หยิบลูกประคำขึ้นมาสวดมนต์ เสียงสวดดังกึกก้องกังวานและเป็นจังหวะมั่นคง เสียงสวดมนต์จากปากของหลวงพ่ออิ่มและสามเณรน้อย สอดประสานเป็นทำนองแห่งพลังศรัทธา บทสวดก้องกังวานแทรกซึมไปทั่วทุกซอกทุกเรือนและแนวไม้ บรรยากาศรอบข้างที่เคยแน่นอึดอัดกลับเริ่มเบาบาง ลมเย็นพัดผ่านศาลพระภูมิอย่างแผ่วเบา ม่านหมอกสีขาวที่ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านเริ่มสลายตัวเหมือนมีมือมากวาดออกไป ทันใดนั้น เงาร่างจำนวนหนึ่งก็ค่อยๆ ปรากฏออกมาจากความว่างเปล่า มีชายหญิง คนชราหลายคน เด็กๆ ในชุดเสื้อผ้าเก่าเปื้อนฝุ่น และชาวบ้านที่สวมใส่เสื้อผ้าซอมซ่อกำลังยืนงงกลางลานหน้าบ้าน บางคนยกมือแตะหน้าอก บางคนกวาดสายตาไปรอบๆ บริเวณ ด้วยแววตาที่ตื่นเต้นดีใจ และเมื่อสายตาของคนทุกคู่หันมามองเห็นหลวงพ่ออิ่มและสามเณรน้อย ชาวบ้านต่างรีบทรุดตัวลงกับพื้น เปล่งเสียงร่ำไห้ แล้วกราบลงบนพื้นแฉะด้วยความปลื้มยินดี กราบเจ้าค่ะ กราบพระคุณเจ้าที่เมตตา พวกเราถูกขังใต้เวทบังตานี้นานนับเดือน ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงเราเลย หญิงชราพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า ชาวบ้านหลายคนน้ำตาคลอเบ้า ลุงเสิร์ชผู้ที่เป็นพ่อบ้านปกครองที่นี่กล่าวขึ้นมาว่า พวกเราโชคดีเหลือเกิน ที่พระคุณเจ้ามาถึงที่นี่ เราคิดว่าพวกเราจะต้องตายไปจากโลกนี้แล้ว อย่าเพิ่งสิ้นหวังสิโยม พลังอาธรรมย่อมพ่ายแพ้ให้กับธรรมะ และที่หลวงพ่อมาที่นี่ได้ ก็เพราะเณรน้อยศิษย์ของอาตมามองเห็นในนิมิต จึงพาเรามาจนพบเจอพวกท่าน ว่าแต่ที่นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ หลวงพ่ออิ่มพูดจบก็ยืนเงียบเพื่อรอฟังคำตอบ ลุงเสิร์ชจึงกล่าวบอกออกมาว่า ก็ในหมู่บ้านมีบางสิ่งนะครับ มันเหมือนเป็นคนแต่ไม่ใช่คน มันใช้สายดำบังสายตาคนภายนอก ไม่ให้มองเห็นพวกเรา มันมาพร้อมกับเสือ แล้วมันก็จับชาวบ้านไปกินเป็นอาหาร เพื่อเสริมพลังให้กับมัน เณรน้อยเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ถึงกับตาเบิกกว้าง นั่นแหละขอรับ มันคือสิ่งที่กระผมฝันเห็น ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ดวงตาแดงก่ำมีเงาดำคลานรอบตัว หลวงพ่ออิ่มพยักหน้าหน่อยๆ อาตมาเริ่มเห็นข่าวแล้วล่ะ พรุ่งนี้ก่อนตะวันตกดิน เราจะไปที่ใจกลางหมู่บ้านที่โยมว่า เราจะต้องรู้ไว้ได้ว่าสิ่งนั้นคือใครและต้องการสิ่งใด ดวงอาทิตย์เริ่มลาลับไปจากเหลี่ยมเขา ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีก่อนที่ความมืดจะมาเยือน และในยามราตรีนี้ ผู้ที่ใช้มนต์ดำเหมือนจะล่วงรู้ว่า มีพระอาจารย์ผู้มีญาณกับสามเณรผู้ล่วงรู้มาถึงที่นี่แล้ว ยามค่ำคืนปกคลุมหมู่บ้านกลางป่าอย่างหนาทึบ ไร้แม้แสงจันทร์หรือแสงดาว เสียงแมลงไพรขาดหาย ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้าน คล้ายกลายเป็นม่านดำที่เข้ามาปกคลุม อากาศเย็นผิดปกติ ลมแรงพัดจนยอดไม้ไหวเอ็น มีกลิ่นธูปเก่าปะปนกลิ่นเน่าแปลกๆลอยมาเป็นระยะ ชาวบ้านที่เพิ่งปรากฏตัวเมื่อตอนบ่าย ต่างพากันเข้าพักในศาลาวัดร้างกลางหมู่บ้าน โดยมีหลวงพ่ออิ่มและสามเณรน้อย นั่งปักกลดเฝ้าระวังอยู่หน้าศาลา มีเพียงตะเกียงน้ำมันเล็กๆส่องแสงริบหรี่กับแสงเทียนจุดบูชาพระ หลวงพ่อครับ รู้สึกไหมว่าคืนนี้มันหนาวแปลกๆนะ เณรน้อยกระซิบขึ้นมาอย่างแผ่วเบา หลวงพ่ออิ่มหลับตาสัมผัสรับลมหนาว ลมที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ของธรรมชาติ แต่มีบางอย่างจงใจให้มันเกิดขึ้น สามเณรน้อยเมื่อได้ฟังอย่างนั้นถึงกับมีอาการแตกตื่น และทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังรอบศาลา เหมือนมีผู้คนเดินวนไปมาอย่างเชื่องช้า พร้อมเสียงกระซิบประหลาด บ้างฟังเป็นเสียงเด็กหัวเราะ บ้างเป็นเสียงคร่ำครวญโหยหวน แสงตะเกียงน้ำมันวูบไหว แสงเทียนสั่นเหมือนถูกลมหอบกลืน หลวงพ่อเณรเห็นแล้วขอรับ เงาคนไม่มีหน้ามันมองมาที่เรา เณรน้อยพูดออกมาอย่างระร่ำระลัก หลวงพ่ออิ่มลืมตาขึ้น ปักไม้เท้าลงบนดิน ถึงเวลาแล้ว เข้ามาเถิด ถ้าต้องการให้ปลดปล่อยจากทุกข์อาตมาจะรับฟัง สิ้นเสียงคำพูดของหลวงพ่ออิ่ม เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากหลังศาลา เงาดำรูปร่างประหลาดพุ่งออกมาจากเงาไม้ พุ่งเข้ามาหลวงพ่อและสามเณรน้อย แต่เมื่อมันพุ่งเข้ามาถึงเขตที่หลวงพ่อปักไม้เท้าเอาไว้ พลังลึกลับเหมือนผนังใสก็สกัดมันเอาไว้ เงาดำกระเด็นหายไปในความมืด แต่ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆดังสะเทือนพื้นดินกลางหมู่บ้าน ก่อนที่จะปรากฏเงาร่างของเสือใหญ่เดินเข้ามาอย่างเชื่องช้า ดวงตาสีแดงฉาน บริเวณปากมีเลือดแห้งกลางติดอยู่ มันเดินผ่านแนวไม้อย่างไม่หวาดหวั่น เสือขอรับ เสือมันไม่ใช่เสือธรรมดา มันมีเงาดำปกคลุมตัวอยู่ สามเณรน้อยกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่น มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันคือเสืออาคมที่ถูกควบคุมด้วยไสยเวทมนต์ดำ สิ้นเสียงคำพูดของหลวงพ่ออิ่ม เจ้าเสือร้ายลายพาดกลอนก็ส่งเสียงร้องคำรามลั่น แล้วมันก็พุ่งเข้าหาพระทั้งสองรูปอย่างดุร้าย หลวงพ่ออิ่มเมื่อเห็นอย่างนั้นหยิบตะกรุดออกมาจากย่าม มาจุ่มในน้ำมนต์ก่อนปาดลงกลางอากาศ พลังสีทองแผ่เป็นวงแหวน ไปปะทะร่างเสือจนร่างของมันชะงักตกลงมาบนพื้น มันร้องคำรามลั่นอย่างโกรธแค้นก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วผิดธรรมชาติ แต่หลวงพ่ออิ่มยกมือบริกรรมคาถาสะท้อนวิญญาณร้าย เจ้าเสือใหญ่ต้องหยุดชะงักอีกครั้ง หูตั้ง ร่างบิดเบี้ยว แต่อยู่ไม่ถึงวินาที มันก็กระเด็นคว้างออกไปไกล มันรีบยันกายลุกขึ้นมามองหน้าหลวงพ่ออิ่มอย่างชั่งใจ แล้วมันก็กระโจนหนีหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว มันรู้ว่าหลวงพ่อมีของดี มันเลยถอยไป หลวงพ่ออิ่มยิ้มออกมาน้อยๆและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบ แต่แฝงไปด้วยพลัง ใช่ แต่คืนนี้มันมาเพียงเพื่อทักทาย พรุ่งนี้มันจะมาต่อสู้จริง แล้วเราจะสู้กับมันยังไงดีขอรับ หลวงพ่ออิ่มถอนหายใจออกมานิดหนึ่ง เราต้องรู้ก่อนว่า ใครเป็นผู้ชักนำมันมา และมันผูกพันกับสิ่งใดในหมู่บ้านนี้ ดวงจันทร์เริ่มโผล่ขึ้นมาช้าๆจากขอบฟ้าส่องแสงจางเหนือยอดไม้ ในหมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเงียบสงบ บัดนี้ได้กลายเป็นสนามแห่งการต่อสู้ของวิญญาณ พลังเวท และความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย พอรุ่งสางของวันใหม่ แสงแดดสีเหลืองอ่อนสาดส่องลอดผ่านม่านหมอกจางๆ แต่กลับให้ความรู้สึกอึดอัด เหมือนหมู่บ้านถูกคลุมไปด้วยพลังบางอย่างที่กำลังรอการระเบิด ชาวบ้านบางส่วนช่วยกันกวาดลานหน้าศาลา เตรียมสถานที่เพื่อประกอบพิธีปลดปล่อย หลวงพ่ออิ่มนั่งสงบนิ่งกลางวงสายสิญจน์ที่ขึงเป็นวงใหญ่ ล้อมศาลพระภูมิที่พังครึ่งหนึ่งแล้ว ส่วนเณรน้อยยืนถือขันน้ำมนต์สายตาตื่นตระหนกแต่แน่แน่ว หลวงพ่อแน่ใจหรือครับ ว่ามันจะปรากฏตัวที่นี่ เณรน้อยเอ่ยถามขึ้นมา หลวงพ่อแน่ใจ เพราะที่นี่คือจุดเริ่มต้นของมนต์บังตา และคืนนี้คืนเดือนดับ คืนที่มันใช้พลังได้เต็มที่ มันต้องออกมาอย่างแน่นอน หลวงพ่ออิ่มพูดออกมาอย่างมั่นใจ เมื่อสายสิญจน์ถูกผูกครบ7จุดโดยชาวบ้าน และเทียนชัยถูกจุดครบ9เล่ม เงาดำก็ปรากฏจากเงาไม้ทางทิศตะวันตก เสียงฝีเท้ากระทืบหนักและคำรามต่ำๆดังขึ้นจากกลางหมู่บ้าน เสียงคล้ายสัตว์ร้ายและหัวเราะแหลมซ้อนกันเป็นจังหวะ จากเงาใต้ต้นไทรใหญ่ ร่างของชายผู้หนึ่งในชุดลายเสือ ผมยาวพันกันเป็นกระจุก เดินออกมาช้าๆ ดวงตาแดงฉานเหน็บไม้เท้าปลายงอที่เต็มไปด้วยเศษผ้าผูกเอาไว้หลายชิ้น แล้วชายลึกลับก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่า หลวงพ่อท่านไม่ควรมาที่นี่จะได้ไม่ต้องเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น แต่หลวงพ่ออิ่มพูดออกมาด้วยความมีเมตตาว่า อาตมามาที่นี่เพราะได้ยินเสียงทุกข์ของผู้คน และเพราะเณรลูกศิษย์ของอาตมาฝันถึงโยม <laughs> ฝันอย่างนั้นหรือ เด็กคนนี้มันล่วงรู้มากเกินไปแล้วญาณมันแรงเกินเด็ก ถ้าไม่เข้ามายุ่งข้าคงได้เป็นอมตะไปแล้ว พูดจบชายลึกลับก็เดินเข้ามาใกล้มากขึ้น ชาวบ้านบางคนถึงกับทรุดตัวลงนั่งก่อนที่หญิงชราคนหนึ่งจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นและเปี่ยมไปด้วยความสงสัย อาจารย์พร ท่านเคยเป็นหมอผีของหมู่บ้าน ไฉนถึงกลับกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ล่ะ ยังจะมาถามข้าอีกหรือ ก็พวกเจ้านั่นแหละที่ทอดทิ้งข้า ไม่เชื่อข้า ไม่ศรัทธาในตัวข้า และคราวนี้ใครขวางข้า มันผู้นั้นจะต้องตาย ทันใดนั้น เสียงเสือคำรามลั่นกึกก้อง ร่างของเสืออาคมตนหนึ่งกระโจนออกมาจากเงาไม้ มายืนข้างกายของอาจารย์พร มันสูงเกือบเท่าคน ดวงตาสีเลือด ปากแสยะจนเห็นฟันขาว แล้วอาจารย์พรก็กระโดดขึ้นหลังมันอย่างไม่รั้งรอ เจ้าเสือร้ายคำรามขึ้นมาอีกครั้งจนสุดเสียง พลันกลุ่มควันสีดำก็แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนที่สูดดมกลิ่นควันเข้าไป ก็ต้องล้มลงนอนเกลือกกลิ้งอย่างทุรนทุราย หลวงพ่ออิมเมื่อได้เห็นอย่างนั้น ท่านก็พนมมือเริ่มสวดคาถา ถอนอาคมผูกวิญญาณ พลังศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มฟุ้งกระจายรอบวงสายสิญจน์ วงแสงสีทองเรืองรองก่อตัวเป็นชั้นพลังงาน คุ้มกันชาวบ้านและศาลาวัดเอาไว้ เสียงสวดมนต์ของชาวบ้านเริ่มดังกึกก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ราวกับพลังธรรมะสะท้อนกึกก้องในโลกของวิญญาณ อาจารย์พรแสยะยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็น ก่อนที่จะพูดเสียงกล้าวออกมาว่า หลวงพ่อคิดหรือว่าธรรมะจะแข็งกว่ามนต์ดำของข้า ว่าแล้วอาจารย์พรเขาทิ่มไม้เท้าลงบนพื้น พื้นดินปริแตกทันที เงาดำรูปร่างประหลาดเริ่มโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน มันอ้าปากกว้าง ดวงตาขาวขุ่น มันร้องโหยหวนราวกับผีตายโหง แล้วผีร้ายจำนวนเก้าตนก็กระโจนเข้ามาวงพิธีพร้อมๆ กัน สามเณรน้อยรีบสาดน้ำมนต์ออกไปเป็นรูปสัญลักษณ์ยันต์ ก่อนที่จะร่ายคาถาออกมาอย่างรวดเร็ว โอมนะโมพุทธายะ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอจงสลาย เงาผีบางตนที่พุ่งเข้ามาถูกน้ำมนต์ ร่างของมันลุกเป็นไฟสีขาว มันกรีดร้องก่อนร่างสลายกลายเป็นอากาศธาตุ แต่มีผีอีกสี่ห้าตนยังคงเข้ามาประชิด หลวงพ่ออิมจึงยกมือพนมสวดคาถาเสียงดังกึกก้อง นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พลังจากตะกรุดที่ท่านถืออยู่ในมือ ก็เปล่งแสงสีทองพุ่งออกมาเป็นลำแสง แทงทะลุเงาผีร้ายที่เหลือ จนสลายไปทั้งกลุ่ม อาจารย์พรที่นั่งอยู่บนหลังเสือถึงกับกัดฟันแน่น ไป เจ้าเสืออาคมของข้า เข้าไปจัดการมัน ว่าแล้วเจ้าเสือร้ายมันแยกเขี้ยวคำรามลั่นขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาสีแดงฉานเผาอากาศรอบตัวจนบิดเบี้ยว แล้วมันพุ่งเข้าหาหลวงพ่อด้วยความเร็วเหนือสัตว์ป่าทั่วไป หลวงพ่ออิมจึงร้องตะโกนสั่ง เร็วเข้าเณร รีบท่องบทถอนของพร้อมๆกัน สามเณรน้อยพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ ด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์ขอถอนเวทบังตาบัดเดี๋ยวนี้ พลันแสงสีทองสว่างขึ้นเจิดจ้ากลืนเงาดำรอบตัวของเสือจนสลายไปสิ้น เจ้าเสือร้ายคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด ก่อนที่จะโถมเข้ามาหลวงพ่อครั้งสุดท้าย หลวงพ่ออิมยกมือทั้งสองข้างตั้งสมาธิอย่างแน่แน่ว ด้วยพลังธรรมขอสลายเสืออาคมผูกจิต พอเวทเถื่อนให้สิ้นสุด พลันสายฟ้าก็ฟาดลงกลางวงพิธี แสงสีทองจากพระคาถารวมเข้ากับแสงสายฟ้าเป็นเส้นตรง พุ่งเข้าใส่หน้าอกเสืออาคมเต็มแรง เจ้าเสืออาคมมันดิ้นพล่านอย่างเจ็บปวด จนอาจารย์พรกระเด็นตกจากหลังของมันมา แล้วร่างของเจ้าเสือร้ายก็ระเบิดเป็นผุยผง เศษผ้ายันปลิวว่อน เหลือเพียงแผ่นหนังเสือเก่าๆกับกระดูกมนุษย์สีดำสนิทที่ตกหล่นอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ อาจารย์พรทรุดตัวลงนั่งเลือดไหลออกมาทางปาก กลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากตัวของอาจารย์พร ข้าผิดไปแล้วจริงๆอภัยให้ข้าเถิดนะ อาจารย์พรพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หลวงพ่ออิมก้าวเท้าเข้ามาใกล้ช้าๆก่อนที่จะพูดออกมาด้วยความเมตตาว่า เจ้าผูกเวทด้วยโลภะเจ้าจึงถูกเวทครอบกลับ หากยังมีเศษบุญใดเหลืออยู่ เจ้าจงกลับใจเสียเถิด เจ้าจงกลับใจเสียเถิดก่อนจะหมดโอกาส ครับหลวงพ่อกระผมสำนึกแล้ว ดี ธรรมะให้โอกาสคนหลงผิดเสมอ หมู่บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง เงามืดหายไปอย่างช้าๆและไม่กลับมาอีกเลย พอรุ่งเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆส่องทั่วหมู่บ้านอย่างอ่อนโยน เสียงนกป่าร้องเจ้แจ้วเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ชาวบ้านร่วมกันทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิต หลวงพ่ออิมและสามเณรน้อย เตรียมออกธุดงค์กันต่อ ขอบใจเณรมากนะ หากไม่มีฝันของเณร ป่านนี้พวกเราคงไม่เหลือใคร หญิงชราคนหนึ่งกล่าวขึ้นมา ไม่เป็นไรหรอกโยม เป็นบุญของเณรที่ได้ช่วยเหลือทุกคนได้หลุดพ้น แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะธรรมะทั้งสิ้น หลวงพ่ออิ่มยิ้มออกมาบางๆแล้วมองไปยังราวป่า จงฝันต่อไปเถิดเณร เพราะบางทีฝันคือทางธรรมะที่จะสื่อกับเรา ชาวบ้านทุกคนต่างน้ำตาไหล กราบลาหลวงพ่ออิ่มและสามเณรน้อย อธรรมหมดไปแล้ว แต่ธรรมะต้องดำรงอยู่ต่อ หลวงพ่ออิ่มเอ่ยก่อนที่จะออกเดินทาง และบัดนี้หมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยหลงอยู่ในเงาอาคม กลับคืนสู่แสงแห่งศรัทธา แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ